ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคู่ชิงแชมป์มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเฉพาะกาลนะครับระหว่างนาบิลอานานและนิโคคาริโลนะครับผลก็ปรากฏว่านะครับนาบิลอานานนะครับเรียกได้ว่าเช็คบิลนิโคเพียงแค่ยกแรกนะครับ2นับกับอีก1น็อกนะครับเรียกได้ว่าเด็ดขาดจริงๆนะครับโอ้โหอาวุธนี่หมัดก็คมนะครับก้านคอก็มีนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าครบทุกอย่างเลยนะครับยำใหญ่ใส่นิโคนี่นิโคนี่ทั้งแตกทั้งยับเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าไฟนี้นี่นิโคเองนะครับก็เจ็บตัวไม่เบานะครับนาบิลเองนะครับไฟนี้เขาได้พิสูจน์ให้แฟนมวยได้เห็นแล้วนะครับว่าเขาพร้อมนะครับที่จะเป็นเบอร์หนึ่งในรุ่นนี้นะครับแล้วก็พร้อมที่จะไปเจอกับแชมป์โลกตัวจริงอย่างซุปเปอร์เล็กนะครับแม้แต่ซุปเปอร์เล็กเองนะครับดูแล้วนี่ถึงแม้ว่าในอดีตนะครับซุปเปอร์เล็กจะเคยชนะน็อกนาบิลมาก็จริงนะครับแต่นาบิลวันนั้นนะครับไม่เหมือนนาบิลวันนี้นะครับวันนี้นี่เขานี่แกร่งทั่วแผ่นจริงๆนะครับและเขาก็เต็มเวทด้วยนะครับมันไม่ใช่งานง่ายของซุปเปอร์เล็กอย่างแน่นอนนะครับและนาบิลก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าหลังจากไฟนี้แล้วนะครับเขาก็จะอีก 2-3 วันก็จะเก็บตัวเข้าฟิตซ้อมต่อเลยนะครับเพื่อที่จะรอเจอกับซุปเปอร์เล็กนะครับเพื่อที่จะวัดกันนะครับว่าใครคือเบอร์หนึ่งในรุ่นแบนตัมเวทนะครับระหว่างแชมป์โลกตัวจริงอย่างซุปเปอร์เล็กและแชมป์โลกเฉพาะกาลอย่างนาบิลนะครับวันนี้นะครับทุกคนก็น่าจะได้เห็นเป็นประจักษ์แล้วนะครับว่านาบิลวันนี้นะครับโอ้โหต่างจากนาบิลคนที่เคยแพ้น็อกกับซุปเปอร์เล็กในวันนั้นนะครับโอ้โหเรียกว่าฟอร์มดีมากๆนะครับหลังจากที่แพ้ซุปเปอร์เล็กนี่แกก็ชนะมาตลอดเลยนะครับคราวนี้นะครับมันไม่ใช่งานง่ายนะครับของซุปเปอร์เล็กอย่างแน่นอนนะครับและวันนี้นะครับนาบิลเองนะครับก็ได้หยุดสถิติไร้พ่ายของนิโคนะครับโอ้โหซึ่งก่อนหน้านี้นี่ทั้งคู่นี่ก็ได้จดจ้องและสู้กันด้วยสายตามาตั้งแต่วันชั่งน้ำหนักแล้วนะครับจนวันนี้นะครับได้ปล่อยของใส่กันเต็มที่นะครับเกมจบนะครับทุกอย่างก็จบนะครับนิโคเองนะครับก็แสดงสปิริตนะครับเขาแสดงความยินดีกับนาบิลด้วยนะครับโอ้โหแกก็คงยอมรับนะครับว่านาบิลเองนะครับเก่งจริงนะครับโอ้โหนอกจากความสูงแล้วนะครับหมัดนาบิลนี่ก็รุนแรงใช้ได้นะครับทั้งแม่นทั้งหนักนะครับและก็ลูกเตะก้านคอแล้วก็ลูกเข่านี่ซึ่งเป็นอาวุธที่อันตรายที่สุดของนาบิลเลยก็ว่าได้นะครับในรุ่นแบนตัมเวทนี่ก็โอ้โหใครชั่วโมงนี้นี่ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่านาบิลไม่มีกลัวใครอย่างแน่นอนนะครับเราก็รอดูนะครับว่าเดือนมีนาคมนี้นะครับระหว่างซุปเปอร์เล็กและนาบิลนะครับซึ่งคู่นี้จะเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับดูว่าใครนะครับจะเป็นเบอร์หนึ่งในรุ่นนี้นะครับแล้วแฟนมวยล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับมวยคู่นี้นะครับระหว่างซุปเปอร์เล็กกับนาบิลนะครับแชมป์โลกเฉพาะกาลอย่างนาบิลเจอกับแชมป์โลกตัวจริงอย่างซุปเปอร์เล็กนะครับใครคือเบอร์หนึ่งในรุ่นแบนตัมเวทนะครับแฟนมวยก็อย่าลืมนะครับแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับนี่นะครับคือข่าวสารนะครับที่เราจะมาอัปเดตล่าสุดนะครับก็นี่แหละครับผลการแข่งขันนะครับก็ปรากฏว่านาบิลชนะน็อกนิโคเพียงแค่ยกแรก2นับกับอีก1น็อกครับผม